คำว่าเกาะเกียงเนี่ยแปลว่า ลูกว่าต้นว่า นะอย่างวัดเกาะเกียงเรียกมาว่าต้นว่า ลูกว่าเรา แล้วก็เกาะเกร็ดเนี่ยที่จริงเป็นชุมชนมอญที่มาจากฝั่งนู้นเหมือนกัน เวลาเขามาสร้างวัดสร้างอะไรเขาใช้ชื่อว่าเกาะเกร็ด เกาะเกียง จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเกาะเลยเกาะที่มาที่หลัง ก็รู้ไงใช่แล้วเกาะพญาเจ่ง
ก็เกิดขึ้นที่หลังเพราะว่าเป็นตะกอนน้ำหรือเปล่าคะ ไม่
ที่หลังนะ
อ๋อขุดให้ขึ้นเป็นเกาะ
ท่านเจ้าอาวาสนะครับขึ้นเรือมากับพวกเราด้วยนะครับ
ทางที่เสด็จ สมัยเสด็จอ่ะคือไม่ต้องไปอ้อมไงตัดลวดออกที่เลย สมัยร.6นะร.5ร.6เนี่ยที่เขาตัดข้ามไปเนี่ย
ดร.ซันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดปรมัย ซึ่งเราได้มาสักการะพระบรมธาตุซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆจะเอียงๆด้วยนะครับผมว่า อันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าการโน้มถ่วงของเกาะพวกเราตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเกร็ดด้วยนะครับวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันกับพระป่าทางชลมาศซึ่งได้จัดขึ้นมาเป็นปีแรกของทางวัดนะครับแล้วก็วันปีนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับที่ทางบริษัทมหามงคลฟิล์มครับร่วมกับสภาศิลปินทางดีเพื่อศาสนาครับแล้วก็ยังมี กิจกรรมของทางสมาคมสตรีไทยสากลครับการทำกิจกรรมกันในช่วงของวันสงกรานต์ครับแบบมอญนะครับวันนี้ก็เลยพามาดูเจดีย์ทรงมอญนะครับแล้วก็ยังมี มาดูเกาะเกร็ดด้วยซึ่งเป็นน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดที่พวกเราเรียกว่ามาเป็นสัญลักษณ์ของทางนี้รู้สึกไงบ้างครับพี่พรครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็สนุกสนานมากเลยนะคะที่สำคัญนะคะมีบรรยากาศของกลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะที่นี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีคงความมีวัฒนธรรมไทยนะคะสามารถที่จะมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวมอญที่อยู่ที่นี่นะคะชาวไทยมอญนะคะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาร่วมทำบุญกันนะคะมาล่องเรือถวาย ทำบุญนะคะถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเสน่ห์หาเสน่ห์อย่างหนึ่งของ
เมือง
วิถีไทยใช่ค่ะ
ไทยแล้วก็นะครับขอบคุณทางวัดนะครับเกาะเกรียงนะครับที่นิมนต์วันนี้ทั้งพระอาจารย์ทั้งวัดมาเลยนะครับทั้งพระแล้วก็ลูกวัดต่างๆก็มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็รู้สึกว่าได้รับบุญพวกเราก็มีความสุขใจครับที่ได้ขึ้นมาเรียกว่ามาทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับก็มีความสุขร่วมกันครับ17 เมษายนครับพลาดไม่ได้ครับเป็นวัน พระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเราก็จะจัดบวงสรวงกันแล้วก็ยังทราบว่ายังมีมูลนิธิพระศิวลีนะครับมาจัดกิจกรรมบวงสรวงแล้วก็เรียกว่าจะหล่อพระศิวลีที่วัดเกาะเกรียงก็ถือว่าเป็นบุญดีๆที่เรามานำฝากบุญกับทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ วัด ชื่อยาวมากครับตรงเกาะเกร็ดนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ผมภาคภูมิใจมากครับวันนี้แล้วก็เมื่อกี้เหลือบไปมองท่านครับก็รับบุญญาธิการที่เราได้เจอสมเด็จ รัชกาลที่5นะครับซึ่งพระปิยมหาราชของพวกเราแล้วก็ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่คือพระนางเรือล่มพระนางสุนันทากุมารีรัตน์ด้วยนะครับซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องของเรือล่มนะครับที่วัดเกาะเกร็ดนี้เนี่ยครับก็ขอให้ พระเจ้าตากพระปิยมหาราชนะครับแล้วก็ พระนางสุนันทานะครับให้พรกับทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ
นั่นก็คือสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี ได้มาเป็นผู้สร้าง เจดีย์ มอญนะฮะ ไว้ที่วัดเกาะเกรียงนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาตมาก็ได้บูรณาการแล้วก็ บูรณะ